ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาพร้อมกับสามบทเพลงที่จะมามอบให้กับชาวราชบุรีนะคะสำหรับสองเพลงแรกก็จะเป็นเพลงแข่งนะคะ ชื่อเพลงว่าเขียนไว้ข้างเตียงกับกระโดดกอดนั่นเองตามที่พิธีกรได้แจ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็สำหรับเพลงสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเพลงโชว์ของพวกเรานะคะ ตอนนี้พวกเราก็พร้อมแล้วพวกเราวง Dark Devil พร้อมทำการแสดงแล้วค่ะ ร้องได้ช่วยกันเนี่ยเพลงนี้ ใจเล็กๆมันเจ็บลึกๆอยู่ลับๆกับสิ่งลวงลวงๆรอน้ำค้างเพียงหยดเล็กๆหล่อเลี้ยงไว้ให้อยู่ต่อไปแค่พอแดดฉโลมลบเลือนทุกอย่างชีวิตอันบอบบางจางหาย รู้ดีว่าเป็นใจ ไม่มีราคาเป็นแค่คนจัดมา เท่านั้นพวกกันมาช่วยกันยิ้มตอนที่เจอเจอเขาแล้วชื่นใจ พอจากไปในใจโอ้ยอาช่วยกันว่าเขาเป็นของคนอื่นซ่องเอาไว้ในใจเขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงเขาไปขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคือในเจ้าเขา ช่วยกันนะไม่ได้ยินเลยป่ะ ใจเล็กๆมันเจ็บลึกๆอยู่ลับๆกับสิ่งลวงๆรอน้ำค้างเพียงหยดเล็กๆหล่อเลี้ยงไว้ ให้อยู่ต่อไปครั้นพอแดดจะลมลบเลือนทุกอย่างชีวิตอันบอบบางจางหาย รู้ดีว่าเป็นใจ ไม่มีราคาเป็นแค่คนสัตว์มา เท่านั้นช่วยกันไม่ได้ยินหรือเปล่ายิ้มตอนที่เจอเจอเขาแล้วชื่นใจ พอจากไปในใจโอ้ยอา เขาเป็นของคนอื่นซ่องเอาไว้ในใจเขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงเขาไปขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคือในเจ้าเขาช่วยกันว่า ขอเสียงไปกีตาร์สโลหน่อยแล้ว พวกนี้ช่วยกันนะช่วยกันนะพร้อมกันป่ะ เขาเป็นของคนอื่นจ้องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงเขาไปขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคือในเจ้าของเขาเป็นของคนอื่นจ้องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงเขาไปขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคือในเจ้าของเขาเป็นของคนอื่น ก็ได้แต่เขียนเอาไว้ข้างเตียงช่วยกันนะช่วยกัน ก็ได้แต่ท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นคือในเจ้าของ เขาเป็นของคนอื่น อ่า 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 ใจทำเป็นเราสุดท้ายก็ได้จากมันช่างนานเหลือเกินที่ห่างกันไป กำลังจะพบเจอจากวันนั้นที่ได้จาก และฉันเองก็หวั่นใจไม่รู้ว่าเธอพบกันเป็นคนเดิมหรือเปล่าแค่ไม่รู้ว่าเธอ ก็ใจเธอไม่เหมือนเดิมไม่กล้าที เราทำผิดคงเสียใจไม่รู้ว่าจะคิดแบบไหนช่วยกันว่า นานแล้วที่ไม่ได้เจอใจถึงกันหรือเปล่านานแล้วที่ไม่ได้เจอใจถึงกันบ้างไหมเพราะกันแล้วเออคิดถึงเธอขนาดไหนก็ทำให้เธอได้รู้กระโดดกอดคนก็ใจรู้ว่าที่เธอได้ จะร้องตะโกนที่เธอไว้ที่เธอแค่ไหน เออเออคิดจนแทบขาดใจไม่รู้ว่าจะคิดยังไงฉันคงคิดถึงเธอหา หา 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 วันที่ไม่ได้เจอเธอจะเหงาบ้างหรือเปล่าวันที่ในหัวใจใครอยู่กับเธอ ยังคงนึกถึงกันแบบที่ฉันคิดหรือเปล่าก็ฉันยังมีใจเธอไม่รู้ว่าเธอ เป็นคนเดิมหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าเธอ ก็ใจเธอไม่เหมือนเดิมไม่กล้าที เราจำผิดต้องเสียใจไม่รู้ว่าจะคิดแบบไหนช่วยกันว่า นานแล้วที่ไม่ได้เจ ใจถึงกันหรือเปล่านานแล้วที่ไม่ได้เจอใจถึงกันบ้างไหม เออว่าเออคิดถึงเธอขนาดที่จะทำให้เธอได้รู้ว่ากระโดดกอดลงก็จะรู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าถึงเธอแค่ไหนพร้อมกันเออว่าเออคิดถึงเธอขาดใจไม่รู้ว่าจะคิดยังไงฉันคงไม่ทิ้งเธอเลย เยี่ยมมากเลยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นานแล้วที่ไม่ได้เจอใจคิดถึงกันหรือเปล่าก็รู้มานานแล้วที่ไม่ได้เจอใจคิดถึงกันบ้างไหมรู้กันเออว่าเออคิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้ว่าแค่เดียวว่าอยากรู้จะเธอรู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าถึงเธอแค่ไหน เออว่าเออคิดถึงเธอขาดใจไม่รู้ว่าจะคิดยังไงฉันคงไม่ทิ้งเธอเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงไม่ฉันยอม ค่ะก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงที่พวกเราได้นำมาแข่งในวันนี้นะ
วงที่ได้ชนะเลิศในการประกวดดนตรีสากล ในกิจกรรมสำหรับเด็กเยาวชนประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่วง ชนะเลิศได้แก่วงดักเดวิลครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และวงที่ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือวงสเตลล่านะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ท่านผอ.สมเด็จนะครับมณีครับ ให้เกียรติมอบ รางวัลและกิตติบัตรครับและ